ป้ายแดง เก้าแสนเก้าหมื่น ขาดไม่กี่พันล้าน
ถ้าเราซื้อป้ายแดงนี่คือออปชั่นสภาพเต็มแบบนี้เลยไหมคะ
คือออปชั่นป้ายแดงมาให้คือเต็มแบบนี้เลยครับ X Series ก็คือตัวท็อปของตัวแต่งของ
จ้ะ
Isuzu เลยนะ
อ่าเจ้าแวมไพร์คันนี้เลขไมล์สามหมื่นโลรถหนึ่งปี
เพราะฉะนั้นมีอะไรเหลือ
warranty ศูนย์เหลือเต็มๆเลยจ้า
ใช่เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณสามี
มีรีวิวมาแล้วมาแล้วแอบเดี่ยวไปสองสามคลิป
สดชื่น อี พี ที่แล้วเนี่ยฉายเดี่ยวนะสดชื่น สนุกสนาน
วันนี้ก็โอเคนะภรรยากลับมาแล้วจากไปต่างประเทศมาหลายวัน
จ้ะ ใช
แล้วก็ไป่ภารกิจหลายเรื่องนะ
ค่ะ จ้า
วันนี้ดีกว่าเปิดตัวกับพี่นิวสีชมพูสดใส
จ้ะ
กับเจ้าอะไร
แวมไพร์
แวมไพร์มาดุดุอีกแล้วเขี้ยวเต็มเต็ม
อ่าเขี้ยวแดงๆเขี้ยวแดงๆเลยจ้ะพร้อมดูดเลือด
เฮียบอกได้เลยรถแบบนี้หายากนะเพราะว่านานๆจะมาทีนึง
จ้ะ ใช่
ทำไมให้พี่นิวให้ทายว่านานๆจะมาทีนึง
คือจริงๆแล้วเนี่ยสี่ประตูเนี่ย
อ่า
เรามีเยอะเกียร์ธรรมดาเรามีเยอะแต่ออโต้เนี่ยนานๆจะเจอคนออกทีนึง
อ่าสี่ประตูเรามีเยอะ อ่า ถูกต้องสี่ประตู
ค่ะ
X Series Auto นานๆจะเข้ามาหนึ่งที
ใช่
เพราะคนออกป้ายแดงก็น้อยอยู่แล้วเพราะราคาป้ายแดงให้พี่นิวทายเท่าไหร่
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ แตะร้านแล้วกันอะ
อ่าราคาป้ายแดงขาดประมาณหลักหมื่นนะล้านเก้าแสนเก้าปลายๆเลย
ใช่ อ่าก้าวปลายปลาย
เนาะ แต่เหมือนที่บอกมาแล้วครับ
ใช
ให้ทายอีกร่อบรถกี่ปี
รถน่าจะประมาณปีนิดๆนะ
รถปียี่สิบสามรถปีนิดๆปีเดียวแหละเพราะว่าวันนี้มันเข้าปียี่สิบห้าเนาะ
อ่า ปีเดียว ใช่จ้ะ
แล้วก็เลขไมล์เท่าไหร่ครับ
น่าจะหลักหมื่นไม่รู้หมื่นเท่าไหร่
เลขไมล์สามหมื่นโล
คันนี้เจ้าแวมไพร์คันนี้เลขไมล์สามหมื่นโลรถหนึ่งปี
เพราะฉะนั้นมีอะไรเหลือ
warranty ศูนย์เหลือเต็มๆเลยจ้า
ใช่เลยสามปีหรือหนึ่งแสนกิโลนะครับ warranty เหลือสองปีแล้วก็ไมล์เหลือประมาณเจ็ดหมื่นโล
ใช่แล้วนะคะ จ้ะ เจ็ดหมื่นโลนะจ๊ะ
มามาดูความหล่อของเจ้าแวมไพร์กันพี่นิวเป็นยังไงบ้าง
ไปเลยจ้ะ อ่าชอบนะคะก็คือปกติแล้วเนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่าโครเมียม
เขาเรียกว่าอันนี้เขี้ยวเล็กเขี้ยวใหญ่จ้ะ
อันนี้เขี้ยวเล็กจ้า
เก่งมากอันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วนะตัวเขี้ยวเล็กก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะ
ใช่ จ้ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นเขี้ยวเล็ก
มากับสติกเกอร์ X Series
สติกเกอร์ X Series โลโก้แดงแล้วก็มีลิ้นหน้า diffuser หล่อๆมาให้นะไฟตาเป็นอะไรคะ
โลโก้แดง ใช่ ค่ะ โปรเจคเตอร์ค่ะ
อ่ามีไฟสปอตไลท์มาให้
อ่ามีไฟสปอตไลท์ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวเรียบร้อยถามว่าดุไหมก็แอบดุนะจ๊ะเขี้ยวแดงๆแบบนี้
ดูไหม คือ ดีไซน์ตัวสูงเนี่ย X Series ตัวสูงกันชน
ค่ะ
bumper หน้ามันจะใหญ่ๆหน่อยมันจะดูแบบดู tough ๆนะดูแบบดุๆหน่อย
ค่ะ ใช่ อ่า ถ้าเราซื้อป้ายแดงนี่คือออปชั่นสภาพเต็มแบบนี้เลยไหมคะ
คือออปชั่นป้ายแดงมาให้คือเต็มแบบนี้เลยครับ X Series ก็คือตัวท็อปของตัวแต่งของ
จ้ะ
Isuzu เลยนะ
อ่า
ก็คือมีกระจังหน้าแบบแต่งดำแดงมีสติกเกอร์มีกันชนหน้าข้างล่างเป็นลิ้นหน้าแต่งให้
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็มีไฟสปอตไลท์มีไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาให้เต็มๆเลย
จ้ะ
แล้วก็มาด้านข้าง
อยากเห็นแม็กยังไม่ได้เห็นแม็กเลย
เห็นไหม ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปของ
อืม
Isuzu นะไม่ได้มีกันง่ายๆนะตัวนี้แม็กขอบเท่าไหร่พี่นิว
ค่ะ จ้ะ ขอบสิบเท่าไหร่สิบเก้า
สิบแปดครับ
อ๋อสิบแปด
แต่แม็กเนี่ยมันจะเป็นลายลมดำชุดชุดทั้งชุดเลย
ค่ะ
ดำแล้วก็มีโลโก้ Isuzu แดงที่ตรงกลาง
สังเกตยางนะคะ แต่พื้นแค่สามหมื่นโลนะคะดอกยางเนี่ย
ผมบอกได้เลยตุ่มยางเนี่ยยังไม่หลุดเลยส่วนใหญ่รถออกมาเนี่ยน้อยมากก็คือยางยังใหม่ดอกเต็มมากครับเป็น Bridgestone Dueler นะมาให้ของดีมาอยู่แล้วถ้าเป็นตัวท็อปสี่ประตูออโต้
ยังสะดุ้งสะดิ้งอยู่เลยค่ะ ใช่แล้ ว Bridgestone
ใช่ Bridgestone Dueler ก็คือ Dueler
Dueler Dueler
อ่ะมีอะไรต่อพี่นิว
นะคะ ชอบนะคะ X Series ของเราก็ต้องมากับ
บ่งบอกความเป็นตัวพิเศษ
มาเป็น X Series นะคะ
เวลาพี่นิวเข้าไปดูหนังเห็นไหมรุ่นเนี้ย
อ่า
อยู่ในโรงหนังใน present ตลอด
ใช
sound check ก็คือ
่
Isuzu X Series
Sound Check นะคะ
กุญแจ
อ่าก็คืออันนี้เป็น keyless นะคะ กุญแจอยู่ในกระเป๋าเก๋ๆ
อ่ะ
เปิดเข้าไปได้เลยนะคะ
ตอนนี้กุญแจอยู่ในรถนะจ๊ะนี่เราอยากให้ดูเว้าแรกของคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ครับพี่นิวอ่านเลย
สามหมื่นสามพันหกร้อยสิบแปด ค่ะ ใช่
และตัวนี้เป็นออปชั่นตัวท็อปมีอะไรครับ
พวงมาลัย multifunction นะคะ
อ่า
มาพร้อมกับความสะดวกสบาย ออปชั่นเต็มแล้ว มีจอ มีกล้องพวงมาลัย multifunction ทุกอย่างไฟฟ้าหมดสะดวกสบาย
ก็ให้พี่นิวสังเกตดูนะครับให้ความรู้แล้วกันนะถ้าเป็นรถพวกตัวท็อป
ค่ะ
X Series เนี่ยวัสดุภายในตัวคอนโซลตัวแดชบอร์ดเนี่ยเขาจะให้เป็นหนังแล้วก็มีคลิปด้ายแดงเห็นไหม
อ่าบ่งบอกความเป็น X Series นะคะ
แล้วก็ตัว คอนโซลแดชบอร์ดเนี่ยก็จะมีเป็นดำแล้วก็ตัด X Series เห็นไหม่
ใช ค่ะ
คือท่านที่พี่นิวขับรีวิวมาหลายๆรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวแคปเตี้ยสี่ประตูเตี้ยตัวเริ่มต้นเนี่ยพวกวัสดุเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
tough เนี่ยเขาจะให้มาเป็นแบบ
ค่ะ
hard เลยไม่ใช่เป็นแบบ
อ่าค่ะ
soft ก็คือมันจะแข็งอ่ะแต่ถ้าเป็นตัว
ใช่ค่ะ
top แบบนี้มันจะเป็นนุ่มพี่นิวจับดูเห็นไหมพี่นิวกดดู
ถ้าเกิดพี่นิวตอนแรกพี่นิวเข้าใจว่ามันมันมันแบบเขาเรียก
มันเป็นแข็งๆใช่ไหมอ่ะพี่นิวกดดู
อ่าแต่ ค่ะ นุ่มๆทัช
เห็นไหมวัสดุมันจะ เป็น soft touch ครับก็คือมันจะให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนนั่งในรถ
soft touch อืม ค่ะ
พี พี วี อ่ะ
ใช
มันจะค่อ่ นข้างหรูหน่อย
ค่ะ
แล้วก็คันนี้มากับเกียร์อัตโนมัติ
เกียร์ออโต้นะคะ
สามารถเลือกเกียร์ขับเองได้แล้วก็ดันเป็น manual บวกลบเองก็ได้ด้วย
อ๋ออันนี้คือปุ่มอะไรบ้างอัน
คนต้อง อันนี้คือการลื่นไถลครับ
แล้วอันนี้ล่ะคะ ไม่มีไม่มีอ๋อเก๋ๆ
อันนี้ไม่มีครับก็คือใช่ก็คือเป็นการลื่นไถลไป
ค่ะ อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นเวลาเสียบกุญแจเวลาเราเข้าติดแล้วก็ต้องเข็นรถแล้วก็เอากุญแจเสียบเข้าไปก็ปลดมาที่
อ๋อ
N แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ไปได้ลืมบอกไปคันนี้รถป้ายแดงมือเดียวนะครับมี book service มีอะไรครบหมดนะ
อ่าอันนี้อุปกรณ์อยู่ครบ
อุปกรณ์มีคู่มงคู่มือมีอะไรครบหมดเลย
เจ้าของเก่าค่อนข้างที่จะเป็นคนละเอียดนะคะ
ใช
เก็บทุกอย่างไว้หมดเลย
่ ขนาดมีชื่อเซลล์รูปเซลล์ยังอยู่เลยอะ
อ่า สนใจติดต่อได้นะคะ เอส ซี ซี Motor <laughs> จ้า
<laughs> ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันเรามาดูข้างหลังคันนี้พี่นิวให้ความรู้สึกยังไงลองลองดูซิ
จริงๆแล้วเนี่ย
มีอะไรมีอะไรบ้าง
นิวว่าพอปรับเบาะที่มันเป็น Coolmax ดูมันดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีแอร์
นี่ มีแอร์หลังมาให้นะจ๊ะแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้นะไม่ต้องแย่งกันนะให้มาสองช่องนะ
ไม่ต้องแย่งกัน ด้านหลังก็ชาร์จแบตได้สบายๆเลยนะคะ
อ่าแล้วก็มีที่เกี่ยวตะขอให้ด้วย
จ้า
ก็ถือว่าเป็นเบาะ Coolmax เหมือนกันนะข้างหลังนะครับใครชอบก็แผงข้างก็เป็นหนังนะแล้วก็มีดีไซน์มาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ
ค่ะ ตัดแดงเรียบร้อยแล้วบ่งบอก
ลืมบอกไปมันมีเรื่องนึงนะพี่นิวสังเกตไหม
ค่ะ
ถ้าพี่นิวขึ้นมานั่งเนี่ยมันจะมี light surround ลำโพงด้านบนด้วยนะเห็นไหมมันจะมี
อ๋อ
light surround ด้านบนสำหรับคนนั่งหลังเนี่ยก็สุนทรียภาพหน่อย
จ้ะ
ก็เปิดเพลงสนุกสนุกได้เพราะว่าเขาดีไซน์มาสำหรับเป็นรถตัวท็อปเลย ก็ถือว่าให้
ค่ะ
option มาค่อนข้างเยอะมากๆใช
เราจะได้ฟังจังหวะโบบาไปด้วยกันนะคะ
่
ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ
แต่
ก็ยังมีตัว safety นะคะกันเด็กเปิดจากข้างในนะคะ มันต้องเอาขึ้นเอาลงเหรอทีเนี้ย <laughs> อ๋อชายล็อกชายล็อกมันต้องกดลงอ่ะโอเคเรากดขึ้น
อะไรคะ อ่าอันนี้ล็อกเด็กค่ะ ล็อกเด็กโอเค
ค่ะนะคะ
แล้วก็มาอะไรอีกครับเนี่ย
roll bar จ้ะ
ผมอะนะ เข้าใจนะ ไอ roll bar เนี่ยมันสวย แต่คำถามหนึ่งมันใช้งานได้ปะวะ
จ้ะ ไว้เกาะ
มันเกาะยังไงล่ะจำ
แก ตอนเด็กๆอ่ะฉันยืนแล้วฉันก็เกาะนะ
ปกติ roll bar เนี่ยมันโทษนะ การดีไซน์ของ roll bar รู้ไหมเพราะมันทำมาเพื่ออะไร อ่ะให้พี่นิวไปวิวหญิงให้ความรู้เลย
ลมเหรอลมเหรอ
เวลาเราดีไซน์ roll bar มาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยรถที่เวลาเขาทำ roll bar มาเพื่ออะไรรู้ไหม
ลมเหรอ
ไม่ใช่
ไม่รู้
เวลาเราไปเห็นนักแข่งที่เขาใส่ roll bar รอบๆกันเนี่ย เวลารถมันคว่ำอะฮะ
อ๋อ
หลังคามันไม่บุบ
เหรอจ๊ะ
มันจะมีโครงเหล็กเนี่ยเป็นตัวกัน
ใช่เหรอเธอ
เวลาเขาใส่ roll bar เป็นแบบนี้สมัยก่อนเพื่อความปลอดภัย
เหรอ อืม
คนก็เรา advance เอา roll bar ที่ความปลอดภัยเนี่ย ไปเป็นใส่เพื่ออะไรเกาะยึดของ
อ่า
ใส่เพื่อความสวยงาม
ใช่ก็เหมือนแอบแต่งเหมือนรถเก๋งแต่งสปอยเลอร์
ใช่ก็คือกลายเป็นดีไซน์แต่งไปเป็นแบบว่าเรียบหรูเป็นสปอยเลอร์
อืม
แต่เหมือนที่พี่บอกว่า
แต่มันก็สวยขึ้นนะ
สวยแบบนี้พี่นิวกล้าเอาของมามัดไหมล่ะ
ไม
กล้าเอาเอาเอาเหล็กมาทาบมัดไหม
่ ไม่ไม่ไม่
เพราะเวลาเขามี roll bar ที่เขาใส่เนี่ยเขาจะเอาเหล็กวางแล้วผ้าไปข้างบนแล้วก็ล็อกกับ roll bar
อ๋อ
แต่อันเนี้ยเป็นผมนะ ผมก็ไม่กล้า
จ้ะ
เป็นผมก็คือทำให้มันสวยเหมือนเป็นดีไซน์ให้มันแบบ
ใช่
ลู่ลมไม่เฉยอะ
เพิ่มความงาม
แต่ถามว่าแพงไหมแพงมากนะ
แพงค่ะ
ถ้าเบิกห้างเนี่ยเป็นหมื่นหลายหมื่นนะ
ใช่
ดีไซน์ X Series เนี่ยก็สีเดียวกับตัวรถเลย
ค่ะ ใช่จ้ะ
อ่ามาตลอรอครับ
อันนี้ไฟท้ายลมดำนะคะ
โปรเจคเตอร์นะจ๊ะลมดำ แอล อี ดี นะ
เหรอจ๊ะ
จ้าแล้วก็นี่เป็นไงโลโก้
เหรอจ๊ะ X Series นะคะ
และอันนี้ครับ
จ้องหลังค่ะ
จอมีจอมีจ้องเรียบร้อย
ใช่ มีจ้องหลังค่ะ
สติ๊กเกอร์ก็มาเต็มเต็มสไตล์ X Series
ใช่ X Series นะคะ
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะสำหรับใครหาสี่ประตู ผมชอบมากรถแบบนี้คือรถครอบครัว ใครมี cab อยู่แล้ว
ค่ะ
ใครมีสี่ประตูตัวเตี้ยอยู่แล้ว ใครมีสี่ประตูอยู่แล้วเนี่ยอยากขยับไซส์
มาเป็น
เป็นตัวท็อป
ตัวท็อปตัวสูงเกียร์ออโต้
เป็นเกียร์ออโต้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่นิวดูว่าคันนี้ให้พี่นิวทายว่าห้องเครื่องเท่าไหร่
นะคะ จ้ะ หมายถึงว่ากี่ซีซี
ใช่
พันเก้าเหรอ
ให้ทาย
สองพันห้าเหรอ
อ่า คันนี้นะตัวหนึ่งจุดเก้า
สองพันสามเหรอ
ก็คือเหมือนที่โอ้ถ้า สองจุดสาม เราไม่ได้ขายแล้วรถตัวใหม่เลย
ใช่แกล้งแกล้ง
นี่สไตล์ เอส ซี ซี ครับ อยากให้ดูว่าเดิมแค่ไหนดู
อันนี้รถเพิ่งเข้านะจ๊ะลูกค้า
หน้าเป็นไงนี่เพจปิ๊งเลยฮะ
ก็คือแน่นๆนะคะ
รีเวทนี่สีดำมีชมพูแต้ม
ค่ะ
น็อตแก้มเคยขยับไหมครับ
ไม่ขยับค่ะ
น็อตฝาโปรงขยับไหมครับ
ไม่ขยับค่ะ
ตะเข็บฝาโปรงเดิมไหมครับ
เดิมค่ะ
เม็ดโอเม็ดอาร์คอยู่ครบไหมครับ
เหมือนถามอับดุลเลยอับดุลเอ้ย
เฮียบอกได้เลยนะรถคันนี้นะ สีเดิมกับทุกชิ้นเลยนะใสปิ๊งปิ๊งเลยนะ
ค่ะ คันนี้พี่บีบจะเก็บสีไหมหรือว่าแค่ขัดสี
ส่วนใหญ่ก็ขัดสีแต่ถ้ามีรอยนิดๆหน่อยๆจริงตามกันชนหน้าตามหินเนี่ยเราก็จะเก็บให้
ขัดสีอย่างเดียว ไม่เก็บได้ไหม
ก็บางคนลูกค้าบางคนก็ซีเรียสนิวเราก็ก่ลางๆนะแต่ส่วนใหญ่เราจะไม่เก็บ
ใช ไม่เก็บดีกว่า
ถ้ารับได้เราจะไม่เก็บแต่ถ้าบางคนมาดูแล้วพี่ผมขอหน่อยได้ไหมมันเป็นรอยหินเนี่ยเก็บเราก็เก็บให้นะ
ค่ะ ก็ได้แต่เบื้องต้นขออนุญาตขัดสีอย่างเดียว
ใช่ตัวนี้มากับเครื่อง
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้าเทอร์โบเดี่ยว
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
ค่ะ
ไม่ได้ปูดปาร์ตนะเฮียย้ำนะแต่มันอะไรพี่นิว
ประหยัดค่ะแล้วก็
ประหยัดอะไรบ้างประหยัดอะไรบ้าง
ประหยัดทางน้ำมัน ประหยัดทางค่าภาษีจ้า
นี่เนี่ยแหละคือคนออกรถคันละล้านถ้าฉลาดไม่ได้วิ่งทางไกลหนักๆต้องการประหยัดอัตราเร่งดีก็เอาแค่นี้พอแล้วก็ภาษีเนี่ยประหยัดไปเยอะนะ
ค่ะ ใช่ นะ
จากประมาณ หกเจ็ดพัน เนี่ย
เหลือเท่าไหร่คะคุณ
ก็เหลือสี่พันกว่าบาท
ใช่ ประหยัดไปสองพันเนาะในค่าน้ำมัน
ใช่อ่ะมาฟังราคาท้ายคลิปพี่นิวว่ารถป้ายแดงเกือบล้าน
ค่ะ จ้ะ อ่ะ ค่ะ
เก้าแสนเก้าหมื่นขาดไม่กี่พันล้านพี่นิวคิดว่ารถปีเดียวเราจะขายเท่าไหร่
น่าจะหายหลักแสน แสนสองแสนประมาณนี้
ถ้า อีซู เนี่ยครับแข็งมากๆเป็นแบรนด์หนึ่งที่ลงไม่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 เคยฝันเลยว่าจะลง
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ลงเต็มที่ก็แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
เพราะฉะนั้นคันนี้เราขายราคาเพียง
น่าจะแตะเลขเจ็ดถ้าสามสิบเปอร์เซ็นต์
ให้พี่นิวทายเจ็ดเท่าไหร่
เลขมงคลของเราก็ลงท้ายด้วยเก้า เอาเจ็ด เจ็ดสองเก้าแล้วกัน
อ่าก็คือคันนี้นะครับเราตั้งที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
แต่ไม่พอนะวันนี้พี่นิวมากับพี่บิ๊บเรามีอะไรให้ครับ
ในคลิปนี้นะคะถ้าดูนะคะ
อ่า
คุณสามีรีวิวทั้งที่เอาไปเลย สองหมื่น บาทค่ะ
เหลือราคาเพียง
เจ็ดแสนเก้าพัน บาทค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกค้าจะประหยัดไปเกือบ สามแสน บาทนะครับกับรถปีเดียวนะที่ประกันศูนย์เหลือเต็มๆนะ
ใช่แล้วนะคะ รถหนึ่งปีเลขไม่สามหมื่นโลจาก เก้าแสนเหลือแค่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทหลังหักส่วนลดเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ลูกค้าเครดิตดีเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้อีก
ใช
ค่างวด่ป้ายแดงถ้าล้านหนึ่งต้องมีผ่อนประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน
ล้านหนึ่งก็น่าจะสองหมื่นเนาะ
อ่าประมาณถ้าเครดิตดีเหมือนกันก็ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน
ใช
แล้วของ เอสซี
่
ซี เราตอนนี้หายไป สามแสน แล้วเหลือค่างวดเท่าไหร่
ถ้าประวัติดีนะคะ น่าจะอยู่ประมาณสักหมื่นสองนะคะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดถ้าประวัติปกติน่าจะอยู่ประมาณสักหมื่นสาม
ใช่ประมาณ หมื่นสามพัน
นะคะ
นะครับก็ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีเราขอดอกเบี้ยพิเศษได้แต่ถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตแต่อาชีพชัดเจนรายได้สามารถส่งเจ้าคันนี้ไหวนะ
ใช่ ใช่เลย เราก็มีดอกเบี้ยเบาๆให้เช่นกันนะคะ
เราก็มีดอกเบี้ยเบาๆให้กันอ่ะพี่นิวฝากท้ายคลิปหน่อย
ค่ะ ถ้าเกิดนะคะ แฟนเพจนะคะ อยากได้ ข้อมูลดีๆ รถโดนๆนะคะ แล้วก็ข้อมูลเด็ดๆนะคะ ให้กดไลค์กดแชร์นะคะ กับช่องนี้นะคะ คุณสามีรีวิวค่ะ
มีวิววิวขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ